เอาโบผูกผม โยนทิ้งลงท่อ จบกันแล้วหนอ ไม่ขอคบคนหลอกลวง โบสีแดงเป็นสีแห่งช้ำจะขอจดจำทำฉันน้ำตาร่วง ชีวิตติดบ่วงไม่ดีโชติช่วง ชอกช้ำเพราะคลำเคาะคำคนอกสนเพราะโบ ตายซะ ตายซะให้รู้แล้วรู้รอดตายซะให้รู้แล้วรู้รอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยต่างคนต่างเดินแล้วอย่าอยู่เทิน กลับมาหา ไม่อ้าแขนรอ ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย รีบไปไกลๆผู้ชายชีกอ เห็นโบแดงแสลงในใจอยากแช่งให้ตาย ด้วยภัยมาวอ เอาโบผูกผม โยนทิ้งลงท่อ จบกันแล้วเนาะไม่ขอ พบคนหลอกลวง โบสีแดงเป็นสีแห่งช้ำจะขอจดจำทำฉันน้ำตาร่วง ชีวิตติดบ่วงไม่ดีโชติช่วง ชอกช้ำเพราะคำคน อกสนเพราะโบ กิ้ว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  เห็นโบแดงแสลงในใจอยากแช่งให้ตายด้วยภัยมาโม เอาโบผูกผม โยนทิ้งลงท่อ จบกันแล้วเนาะไม่ขอคบคนหลอกลวง โบสีแดงเป็นสีแห่งช้ำจะขอจดจำทำฉันน้ำตาร่วง ชีวิตติดบ่วง ไม่มีโชช่วง ชอกช้ำเพราะคำคน อกสนเพราะโบ แน่หรือพี่จ๋าบอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ อกความหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายพ่อ กลัวจะรอเกอมันสายบัว น้องอายเขานะ คนชักนินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคา แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน อกความหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายแม่อายพ่อ กลัวจะรอเก้อเหมือนสายบัว น้องอายเขานะ คนชักนินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคา แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม นะจ๊ะนะจ๊ะ